สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะปิเปตน้ำส้มสายชูปริมาตรหนึ่งมิลลิลิตร นี่ครับ ปิเปตน้ำส้มสายชูปริมาตรหนึ่งมิลลิลิตรมาลงในขวดเตรียมสารปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเติมน้ำในขวดเตรียมสารครับ ให้ครบปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อไปเราก็จะเทสารเราจะเขย่าก่อนครับ แล้วก็เทสารลงในบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต่อไปเราจะ ปิเปตสารที่เราเทลงในบีกเกอร์ ลงในขวดรูปชมพู่สามขวด ขวดละ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ยี่สิบห้า
ครับผม ขั้นตอนถัดไปเราก็จะ นำฟีนอลฟทาลีน หยดลงไปในขวดชมพู่ขวดรูปชมพู่ทั้งสามขวด ครับแล้วก็ทำการ ไทเทรตเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตามจนสารละลายกลายเป็นสีชมพูอ่อนถือว่าเป็นจุดยุติครับ
อ่าเราเลือกเหตุผลใดที่เราเลือกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ว่าเรามีให้เลือกอยู่สองตัวแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์กับโซเดียมไฮดรอกไซด์เหตุผลใดที่เราเลือกโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตอบเลยค่ะ ยังไง ยังไง
เบสเบสแก่ไม่เกิดไฮโดรไลซิสของน้ำมากกว่าแอลกอฮอล์ครับแน่นอน
ค่ะก็เลยเลือกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะแล้วทำไมถึงเลือกใช้ฟีนอลฟทาลีนนะคะ
เพราะว่า ไทเทรตเบสแก่กับกรดอ่อนมันจะออกในช่วงของเบสเบสมากกว่า
พี เอช เป็น
มากกว่าเจ็ด
ตัวเจ็ดก็เลยเลือกเอาฟีนอลฟทาลีน แต่จริงๆโบรโมไทมอนบลูก็เลือกได้นะคะ ทำไมอ่าจริงๆโบรโมไทมอนบลูก็เลือกได้นะคะได้ไหม ได้แต่เราไม่เอาเพราะอะไรนะคะ
ฟีนอลฟทาลีนมันเห็นชัดกว่าเพราะเปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นชมพูอ่อน
โอเคค่ะเป็นเหตุผลที่ดีค่ะ
ยี่ห้อ A นะครับมาปริมาณ ห้ามิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับ มาใส่ในบีกเกอร์ครับ แล้วก็ปรับปริมาตรให้เป็น ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นก็ เอา เอาน้ำส้มสายชูนะครับ มาแบ่งใส่ขวดสามขวดใส่ขวดแชมพูสามขวดครับขวดละสิบมิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็หยดฟีนอลฟทาลีนครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปทำการไทเทรตครับ โดย ไปทำด้วยกันทั้งหมดสามครั้งครับ แล้วก็ทำการวัดค่า pH แล้วก็หาค่าเฉลี่ยครับ
ค่ะ ใช้อะไรเป็นตัวไตแตรนค่ะ
ตัวนั้นเป็น เอ็น เอ โอ เอช ครับ
เหตุใดถึงใช้ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ดีกว่าเนาะ
ครับผม
เหตุใดถึงใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ
เพราะว่ามันรู้ความเข้มข้นแน่นอน
มันรู้ความเข้มข้นที่แน่นอนแต่เราให้เลือกอยู่สองตัวนะคะแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ อ่าทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้
เพราะว่ามันเป็น เป็นเบสเสียกับกรดอ่อนครับ
เอาเป็นแกนกรดอ่อนแล้วตัว indicator ที่ใช้คืออะไรคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ชี้แจง indicator ใช่ไหมคะนักเรียน
แล้วก็ดีครับ
ค่ะทำไมถึงใช้ฟีนอลฟทาลีนนะคะ
เพราะว่ามันได้ เกลือเบสครับ
อะไรนะคะ
เพราะมันได้เกลือเบสครับ
มันได้เกลือเบสใช่ไหมคะโอเคค่ะ อ่า อาจารย์สงนักเรียนคนอื่นสงสัยไหมคะกลุ่มแรกจะโดนสงสัยเยอะนิดนึง ค่ะอาจารย์อยากทราบว่าตอนที่ผมเอามาห้ามิลลิลิตรอะค่ะ แล้วผม ปรับปริมาตรโดยใช้ยังไงคะถึง ใช้เท่าไหร่ปรับปริมาตรเท่าไหร่ เป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตรผมจะใช้อะไรเป็นตัวปรับปริมาตรใช้ขวดอะไรนะคะ ค่ะ ใช้บีกเกอร์ใช้ขวดลูกชมพู่หรือใช้ขวดวัดปริมาตรหรือขวดกำหนดปริมาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือใส่ในบีเกอร์ก่อนครับแล้วก็ใส่ในขวดกำหนดปริมาตร
อ่าขวดกำหนดปริมาตรใช่ไหมคะผมผมเตรียมห้าสิบใช่ไหมคะเพื่อที่ ให้ปรับปริมาตรเป็นห้าสิบมิลลิลิตรนะคะอ่ะโอเคค่ะนักเรียนเข้าตบมือให้หน่อยค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
มาสิบมิลลิลิตรค่ะ
ตรงไหน อ่าอ่ะชี้ตัวนั้นก็ได้ ชี้ของตัวเองเลย
แล้วก็เอาใส่ขวดกำหนดปริมาตรปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ปรับปริมาตรให้ได้ ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
แบ่ง แบ่งมาโดยการปิเปตอย่างละ สิบ มิลลิลิตร โดยใส่ขวดรูปชมพู่สามขวดค่ะ แล้วก็หยดฟีนอลฟทาลีน สองถึงสาม หยดค่ะ
แล้วก็นำ สารโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์มาไตเตรตหาสี
ใช้อะไรเป็น indicator นะ
ฟีนอลฟทาลีน
ฟีนอลฟทาลีนเหรอคะ ก็เช่นกันกับกลุ่มเมื่อกี้นะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าสิบเยอะไปนะคะ สิบเยอะไปเอาไปสักนิดๆนะคะอาจจะหนึ่งยิ่งดีเลยค่ะ อาจจะหนึ่งยิ่งดีเลยค่ะ
เทน้ำส้มสายชูลงในบีกเกอร์ แล้วก็ปิเปตมาสิบลูกบาศก์เซนติเมตรใส่ ขวดกำหนดปริมาตรขนาดห้าสิบ แล้วก็ปรับ ปรับปริมาตรให้ได้ตามขีด แล้วก็ปิเปตมาใส่ขวดรูปชมพู่สามขวดขวดละสิบลูกบาศก์เซนติเมตร หยดฟีโนลฟทาลีนสามหยด ดูขวดแล้วก็ไตเตรท
อืม ค่ะคล้ายๆกันเนาะค่ะกลุ่มนี้เขาจะมีความพิเศษแตกต่างจากกลุ่มอื่นตรงไหนคะนักเรียน อ่าแตกต่างจากกลุ่มอื่นตรงไหนตรงที่เขาบอกว่าเขาเทน้ำส้มสายชูใส่บีกเกอร์ก่อน นะคะแล้วก็ค่อยดูดมาสิบนะคะก็แสดงว่าเราจะไม่เอามาจากไหนนะคะ ไม่เอามาจากขวดใช่ไหมคะโดยการเทก่อนกลุ่มอื่นมีไหมคะ กลุ่มอื่นนี่ถือว่า pipette pipette มาเลยนะคะแต่กลุ่มนี้ให้ความละเอียดว่าเทในขวดก่อนเทในบีกเกอร์ก่อนแล้วค่อยดูดมานะคะค่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากจะปรับปรุงยังไงนะคะ
ใช้น้ำส้มสายชูให้น้อยกว่านี้
อ่าถ้าถ้าน้อยกว่านี้ผมจะใช้เท่าไหร่ดีคะผม
ใช้ห้า
ใช้ห้าอาจารย์แนะนำเลยค่ะใช้หนึ่งก็พอแล้วเนาะ ค่ะใช้หนึ่งดีกว่าเนาะโอเคค่ะใช้ห้าก็เยอะอยู่ใช้หนึ่งเลยเนาะโอเคค่ะ
เจือจางสารละลายโดยการดูดน้ำส้มสายชูมา สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใส่ในขวดกำหนดปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ปรับปริมาตรให้เป็นหนึ่งร้อยค่ะ จากนั้น ปิเปต ปิเปตสารละลายที่เจือจางแล้ว สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใส่ในขวดลูกชมพู่สามขวด แล้วก็หยดฟีนอลฟทาลีนสามหยดค่ะ แล้วก็นำไปไตเตรต กับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ แล้วก็นำไปคำนวณหาความเข้มข้นของ กรดแอซิติกค่ะ
ค่ะ อะไรมีคนมีคำถามไหมคะนักเรียน อาจารย์มีความรู้สึกกังวลนะคะว่า ถ้าใช้สิบมิลลิลิตรเดี๋ยวน้ำส้มสายชูในขวดของคุณครูจะจะไม่ค่อยเหลือไปสำหรับกลุ่มอื่น ถ้าเราจะใช้สิบเราจะเปลี่ยนเป็นที่มันมี ขนาดที่ น้อยกว่านี้ปริมาณน้อยกว่านี้จะดีไหมคะ ค่ะค่ะเอามาสิบมิลลิลิตรเนี่ยเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้ใช้ห้าเนาะแต่ถ้ากลุ่มนี้เอามาสิบเนี่ยเดี๋ยวมีกลุ่มอื่นเอามาสิบอีกอาจารย์ก็จะมองดูขวดน้ำส้มสายชูของครูละเริ่มจะมีปริมาณที่ จะหมดแล้วค่ะนักเรียนนะคะเดี๋ยวต้องออกไปซื้อใหม่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าสิบเนี่ยเรา จะปรับเป็นอย่างอื่นที่น้อยลงจะดีหรือไม่ดีถ้าเท่ากับสิบ
จริงมันก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนักเรียนคะถ้างั้นเราจะเอาสิบหรือเอาน้อยๆดีคะนักเรียน นี้ถ้าอาจารย์จะลดลงสักประมาณสักสองมิลลิลิตรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไหม ได้มันจะมีผลดียังไง
ทำไมสารมันจะเหลือมาก
สารก็จะเหลือมากขึ้นแน่นอนค่ะ สารของอาจารย์ก็จะเหลือมากขึ้นแล้วดียังไงต่อการที่เราจะไปไตเตร อ่าไตรเทรตได้ไวขึ้นใช่ไหมคะไตรเทรตได้ไวขึ้น แล้วก็การทดลองก็จะไม่ยาวนานถูกไหมคะสารที่เตรียมไว้ก็จะไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะขอเสนอเนี่ยให้เอาลงมา นิดนึงไม่อยากเอาไปสิบมิลลิลิตรเพราะว่าสารที่เราเตรียมมามันจะไม่พอ แล้วหนูจะไตรเทรตนาน เดี๋ยวเราจะปรับให้ลงมานิดนึงนะคะ
ตอนแรกนะคะคือการนำน้ำส้มสายชูมา ห้า มิลลิลิตรนะครับอ่าแล้วมาเติมปรับปริมาตรอยู่ในขวดกำหนดปริมาตรนะครับ แล้วก็แบ่งแบ่งมาใส่ในขวดลูกกลวงอย่างละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็เอามาไตเตรตกับ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยใช้
อืม
indicator bromothymol blue ครับ
อืม ใช้ อ่ากลุ่มนี้จะแตกต่างนิดนึงเขาใช้ bromothymol blue นะคะเรียน ค่ะ bromothymol blue ทำไมถึงเลือกใช้ bromothymol blue ค่ะ ซึ่งดีมากเป็นคำที่แตกต่างจากของเพื่อน
เพราะว่า อ่าการ เพราะว่าจะได้ เพราะว่า bromothymol blue มี พี เอช อยู่ระหว่าง
หกจุดเท่าไหร่คะนักเรียน
หก หกถึงเจ็ดจุดหก
อืมอืมก็เลยเลือกเอาช่วงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกลุ่มนี้นะคะ ว่าแตกต่างจากกลุ่มอื่นไหมนะคะนักเรียน โอเคค่ะ เยี่ยมยอดค่ะโอเค